ผมไม่รู้ว่าเออแบบว่าเตะเยอะขนาดนี้ผมก็นึกว่าเออ เฮ้ยผลผมทำให้แล้วผมก็เลื่อนมาก็ให้มาอยู่นั่นนู่นมาอ้นจับเลย ทีมแรก เฮ้ย โนติโนช่วยจับให้พวกเพี้ยนหน่อย ช่วยจับเลยพี่ได้ อ่ะอันนี้ของเพียบ
ได้
ไปไปเดี๋ยว
จะจับเลย จับนะพี่จับนะผมไม่ได้จับนะ เฮ้ยมาดูดิว่าเพียบเจอทีมเจอเบอร์อะไรวะเฮ้ยได้เบอร์เจ็ดไปเฮีย มีมีคู่ยังมีคู่ยัง
ยัง
แต่เพียบจับเจอเพียบ
ไปเลย
ตบปากเลยตบ นั่นหกจริงด้วย เบอร์หนึ่งเลยเฮ้ยเอาสีขาวเบอร์สองเนี่ย อยากเจออยากเห็น
มา ฝากจับเลยฝากจับเลยสีขาว
สีขาวนะ อะไรกันเนี่ยไม่เกี่ยว มันเทียบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่า นครชัยพลาสติก
เทียบเทียบเทียบเบอร์อะไรนะ
คนจับให้
หกเว้ยเหี้ย
ไหนไหนไหนจับเลย
เลยเลย สิบหก
โอ้แล้วทิ้งยาวมาสวยเสมหะไอ เข้าขวายังโดน ล็อกไปล็อกมาอยู่จังหวะนี้แล้วดีดจันแหลกออกข้างได้ลูกทุ่มครับเสมหะ ทุ่มเร็วทันทีครับโหม่งได้ครับจังหวะสุดท้าย บอลออกข้างยังเป็นบอลทุ่มของเสมหะอีกทีครับ
ให้มึงด่ากูได้ดูเลย จับบอลเจียวเจอเพื่อนสามคนสามรักคู่แค้นคู่รักคู่แค้น
คู่นี้แม่งคู่รักคู่แค้นเลยนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยคนจับ และจับทั้งสองทีมเลยนะทั้งเพื่อนสาม
ไม่หรอกจริงกูบอกว่า กูมาใช่ไหม
มีไม่แตะบอล
เตะกูยิงกูไม่ ตอนนี้บนสแตนนี่กำลังจับฉลากผลประกบคู่ เอฟ เอ คัพในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอยู่ครับ เดี๋ยวจับเสร็จเมื่อไหร่นี่จะ ประกาศให้ฟังครับไล่ทีละคู่เลยแต่ว่าโอ้บางทีมตอนนี้มีคู่ คู่ปะทะแล้วครับ
นี่นี่จับ
เออเพียบเหรอ โอ้โหเพียบก็นี่ไงพวกนี้แหละ โอ้ตายเลย ตายเลย กูไม่ได้จับ
เพื่อนบอยนี่นี่คนจับคนจับ
สลับกันเปล่าสลับกันเปล่าไม่เอา สลับกัน
นี่จับมันเนี่ย ไม่อยากไม่อยากแกะเขียว
เอาเลยครับท่านครับนิว พลิกลูกดูดูครับพลิกไปได้อ่าแล้วมองทางซ้ายอยู่ยัดมาไอ โดนเตะทิ้งมาจังหวะสอง เบียร์จะไปเก็บบอลไม่ได้ครับไอย้อนกลับมาแล้วเปิดยาวลูกนี้ซ้ายสุด จังหวะสุดท้ายแม็กเก็บลงไม่ได้ครับ บังกันอยู่เราเสียบอลครับแม็กไหลหลังมาลูกนี้ เปิดเอาแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับ ยังลึกเกินไปครับลูกนี้ ให้ทะลุช่องมาตรงกลางยังได้ครับ แหมแป๊ะตะลุยไปยังไม่ได้ครับดูว่าขวด เปิดขวามาหนามาสวยต้องขวาเก็บ เปิดหรือเปล่าครับทางท่าจะส่งอยู่ให้มาเบียร์หนึ่งสองคืนไม่ดีเอ้าแล้วตรงกลางตับบอลยังถึงครับไอโอ้โห จังหวะนี้ไม่ได้ครับ เล่นสั้นทันทีครับ
คนละลีก
เชียบรอทางขวาอยู่ให้มาเบียร์ ซ้ายมาขวด ให้ยัดโอ้โห จังหวะสุดท้ายครับ
แรกเลยอ่ะ เพื่อนสามเจอบางลำเจียก ใครจับอ่ะ คุณมาจับบางลำเจียก ผมมาจับเพื่อนสาม
ย้อนกลับมาเอาแล้วจังหวะนี้อ่านกันตกมาลูกนี้โอ้โหลึกครับ วันนี้ถือว่าตัวผู้เล่นไม่ค่อยสมบูรณ์ครับทางด้านเสมหะครับขาดผู้เล่นไปหลายคนเหมือนกันครับ ก็ต้องสู้ตัวเล่นเท่าที่มีอยู่ครับ เอาแล้วคืนโอ้โหนิวไม่กล้าคืนนะลูกนี้คืนแล้วบอลมาเนี่ยคืนเล่นยากเลยครับ โอ้ยังดีที่ถอยไปส่งทันกับผู้สาวตูครับ ไอ้วันนี้ไอ้นี่ต้องทำงานหนักเลยครับโดยเฉพาะเกมลุกครับโอ้โหทำไมล็อกข้อขาไม่ได้เบียร์แต่แล้วโอ้โหให้ไม่ผ่านนิวครับดักสวย ล็อกเข้าซ้ายสวยแล้วซ้ายสุดมีโอ้โหแต่ให้ย้อนหลังครับดูว่ายังได้นะ โยกแล้วฝากมา กลับไปตั้งกันไปไม่ถึงครับดูก็ดักสวยแปะ ซ้ายมีแปะทะลวงตรงกลางแล้วยาวเกินไปครับแม่แต่สกัดทิ้งออกมาก็ไม่ดีโอ้โหพี่เป้ให้ลูกนี้ ไปไหน เออดูว่าจังหวะแล้วสวนกลับสวยๆแล้วไปทำเสียของก็เลยครับ ไอ้หลบหนึ่ง ไปแล้วเตะมืดครับไอ้ ไปทางเดิมก็ไม่ได้มาเจอลุมสองลุมสามไปลำบากเลยครับ แล้วเป็นลูกทุ่มของเสมหะครับแม่ ยิงไกลไม่ตรงต่อกับไอ้ วันนี้ เจ้าตัวนี่โดดเดี่ยวเลยครับ ข้างหน้าทิ้งไอ้ไว้แค่คนเดียวแล้วครับสำหรับเสมหะวันนี้ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ ขาดไปหลายคนครับ ยิงกะเอ้าไปฉลับพวกเดียวกันเองซะอีกครับตอนนั้นเสมหะนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยจังหวะนี้ครับโอ้ยสองแค่สิบสี่ ยิงไปติดทางนั้นปะครับ ทุ่มขนาดเส้นมาลูกนี้ไอ้ครับหม่งเช็คกลับมาสวย แม่แต่หาบอลไม่เจอซะอีกครับดูครับ เปิดจามาไม่ผ่านนิวครับหม่งทิ้งแล้วอ่านดูครับเจอกับขวด ได้ไปลูกทุ่มครับเราเล่นเร็วทันทีครับโอ้โหแต่ให้ขนาดเส้นมายังถึงครับแปะทางซ้ายครับแปะโยกเข้าในมาตามทิ้งกับพี่เจี๊ยบ แล้วแหมโอ้โหนิวหล่อลูกนี้สวยครับไอ้ข้างหน้าไม่มีใครครับมีซ้ายมีขวาแต่ว่าข้างหน้า โอ้โหดูครับมองไปไม่เจอใครเลยแล้วเบียร์ปิงสู่ฟัดอยู่แล้วดูครับตบมาสอง แหมเป็นนิวไปซ้อนไว้อีกแล้วครับโอ้โหดูครับทั้งซ้ายทั้งขวานิวนี่ต้องออกไปช่วยเพื่อนตัดบอลตลอดครับตอนนี้งานชุกเหลือเกินครับ เบียร์เปิดแป๊กครับจังหวะสองปั๊มกันอยู่แล้วเตะอาจออกข้างได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ โอ้โหเปิดลูกนี้ เพื่อนเล่นยากเลยครับแต่ว่าบอลยังไม่ออกครับดูครับจังหวะสองเก็บได้แล้วโยกลูกนี้ฟาวครับโอ้โหเนี่ยเตียครับบอกว่า ผู้เล่นของอีสองพันสิบสี่เนี่ยพุ่งล้มครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ก็เรียกว่าเออมันสะกิดนิดเดียวจริงๆครับ โอ้เอาแล้วมาดูครับ ฟรีคิกระยะอันตรายครับนอกกรอบเขตโทษเยอะทางด้านขวาครับกำแพงถอยมาอีกครับ กำแพงถอยมาอีกครับ ดูครับ ไม่มีการขยับ เปิดแล้วอ้าวเน่งๆเลยครับโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้ต้องชมครับทางด้านนี้สำนักสิบสี่ครับขึ้นนำไปน่าจะเป็นทางด้านจอยครับโอ้โหนี่เป็นคนเรียกฟรีคิกให้กับทีมได้ครับโอ้โหนี่ประตูนี้มีส่วนร่วมจริงๆครับเป็นคนทำให้ทีมได้ฟรีคิกแล้วเป็นคนทำประตูครับยืนที่เสาสองโล่งๆครับต้องชมแป๊ะเลยครับ เปิดยัดมานี่เพื่อนไม่ต้องทำอะไรครับ หนึ่งศูนย์แล้วเกมผ่านครึ่งทางพอดีครับอีสำเพ็งขยับออกนำแล้วครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าหลายๆทีมเนี่ยมีปัญหาประสบปัญหากับ การขาดตัวผู้เล่นครับ โอ้โหดูครับ ตอนนี้เริ่มจะส่งผลแล้วสำหรับเสมหะ พี่เป้ตรงกลางไอซ์ยังดักได้ครับ จะล็อกสองลูกนี้ไม่ผ่านแล้วดักกลับมายังถึงครับเสมหะโอ้โหแม่ใจร้อนครับลูกนี้ ทิ้งยาวมาก็ไม่แม่นครับออกข้างไปก่อนแล้วครับ ยังเป็นบอลทุ่มครับ เสมายัดขึ้นมาแล้วตู้นี้ไอ้ดักได้ครับ โอ้โหจ่ายลูกนี้เออแรงไปเยอะครับ สองสั้นๆออกมาแปะลงมาล้วงต่ำเลยครับ ทางฝากมาสวยทางซ้ายครับขวด ล็อกหนึ่งเราจะหลบสองลูกนี้ปั๊มบอลกันอยู่เป็นของเสมาแน็กดึงกลับหลังแล้วฝากสั้นๆออกมา ล็อกสวยครับ โอ้ให้ไม่ผ่านอีกแล้วครับปะ ไหลมาสวยครับจังหวะนี้เจ็บ ยิงเสาแรกไม่ผ่านโอ้โหดูครับ เอาอีกทีนึง ได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายอีกตัวครับ โอ้เลี้ยงออกข้างไปเองเฉยเลยครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้น่าเสียดายจริงครับ ขอเปลี่ยนตัวเลยครับสำหรับทางด้านอีสามเป็นสี่ครับ อ๋อทางด้านเจี๊ยบออกมาแล้วเอาอ้นลงไปแล้วครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ให้ตรงกลางมา เปิดทะลุมาสวยเน่งๆยิงแล้วโอ้โหไม่ตรงตัวผู้สาประตูครับ โอ้โหนี่โอกาสจังหวะแบบนี้นี่ไม่ได้มีบ่อยๆครับเสมหะ น่าจะได้ประตูตีเสมอสุดๆเลยครับโอ้โห หลุดเดี่ยวครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับโอ้เสมหะโอกาสทองเลยครับจังหวะนี้ต้องชมทั้งคนส่งครับ โอ้สวยนะคนส่งแล้วครับ กลับมาเล่นกันต่อแล้วตอนนี้โอ้โหดูครับเสมหะ มีโอกาสทองที่ได้ประตูตีเสมอครับ แต่ยังไม่ได้ครับหนึ่งศูนย์อยู่ว่าตอนนี้สกอร์ เราไปยืนกักกันเองครับดูครับเสมหะบอลพันแข้งพันขาแล้วจะโดนวิ่งแซงเกือบครับ นิว เบียร์กระดกมาแล้วจังหวะสุดท้ายนิวไปกลับเข้ามาได้ครับไอ แหมพักแล้วจังหวะผมจะจ่ายเพื่อนครับลูกนี้ไม่มีใครตรงนั้นครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่เป้แล้วไปเล่นยากโอ้โหเกือบแล้วลูกนี้ เบียร์ยิงยัดมาไม่ผ่านอาจะสวนกลับครับไอ้คนเดียวก็ไปลำบากวันนี้ไอ้โอ้โหโดดเดี่ยวจริงๆครับเก็บบอลได้ก็จริงข้างหน้าแต่ว่า ไม่รู้ไม่มีใครขึ้นมาช่วยต่อเกมด้วยก็เล่นยากเลยครับ ความสามารถเฉพาะตัวมีก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหถ้าไม่มีเพื่อนสนับสนุนแบบนี้เจอลุมกินโต๊ะง่ายๆเลยครับ โอ้แล้วฟ้าว่าจังหวะสุดท้ายเป้เข้าพวดไปหน่อยครับโดนแตะหลบแล้วโดนกระแทกครับจังหวะนี้ อ่ามาดูครับฟรีคิกระยะก็ต้องบอกว่าระยะทำการเลยครับต้องต่อเขตโทษครับเยื้องไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยครับเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวานี่ชอบเลยครับ อ่าแล้วมาดูครับ ฟรีคิกครับที่บอลเนี่ยเป็นเสมหะครับวิ่งมาปั่นโค้งไม่ผ่านกำแพงจังหวะสองอันยิงอีกทีก็ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ ที่สามเลขสิบสี่มิก โอ้โหสาดลูกนี้ก็ลึกไปครับเข้าซองผู้สาวตูเราเล่นเร็วทันทีครับ นะจะหลบไม่ผ่านครับโดนทางด้านพี่จอยออกข้างครับยังเป็นบอลทุ่มของเสมหะครับทางซ้าย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนิว เปิดเราลดจังหวะนี้โอ้โหนะ มาจังหวะเกือบได้แล้วเราอ่าน ตามฝ้าออกไปทางซ้ายครับ โอ้ยล็อกมาสวย แล้วยิงไกลไม่ตรงกรอบครับมิกเช็คระยะแล้วก็ปล่อยออกไปครับ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับตอนนี้ครับยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอีสามเป็นสิบสี่ ขวด โอ้จะทำชิ่งกับเพื่อนเอ้าแล้วจังหวะคืนมาเกือบเสียครับเสมา โอ้ยแล้วแย่งที่บอลครับไม่ฟาวแต่ว่าแตะไม่ถึงแล้วจะโดนสวนกลับครับเสมาไอ ได้เป็นลูกทุ่มครับเสมา เอาครับจะลงสนามมานี่เป็นพลครับนี่ตรงกลางครับเป็นฟิล ตัวหลักของทีมอีกคนหนึ่งครับเพิ่งมาครับอ่าดูครับ ไปทิ้งออกมาได้นิวมงไม่ค่อยดีจังหวะนี้โอ้โหอ่านไปเตะออกข้างไปอีกครับ อ่าแล้วจะให้พลเล่นตรงไหนครับลงมาตอนนี้ไอน่าจะมีตัวสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นครับ คนนี้เล่นตัวลุกอีกคนหนึ่งครับของใส่ผ้า เอาแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ทันครับจอย จะทุ่มเร็วก็ไม่ได้ครับเสมาต้องกลับมานิว ดูครับโดนอีสามเพลงบีบเข้ามาจังหวะนี้เอาตัวรอดไปได้ครับ แล้วโอ้โหเบียร์ความขยันครับโอ้โหหลอกมาสองแล้วดูความแข็งแรงครับ โอ้โดนกระแทกครับจังหวะนี้ไอ้ครับฟาวแน่นอนร้องลั่นเลยครับเบียร์ตรงนั้นครับ จังหวะโดนกระแทกจากด้านหลังครับจังหวะแบบนี้ยังไงก็ฟาวครับ เบียร์นี่ครองบอลอยู่ครับ ให้ชันแลบมาจังหวะนี้เสียบอลเนี่ยเสียมาต่อโอ้โห ไปเล่นท่ายากก็มันส่งดีๆก็น่าจะตรงกว่านี้ครับ น่าดูว่าวันนี้เสมายังต่อเกมกันไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ครับ ไม่ฟ้าครับนิวดักกลับมา ไปต่อครับนิวหลบผิวสองครับแล้วดูที่ให้ตรงกลางเล็งๆโอ้โหพลจับบอลไม่ดีสิครับ อันไอดึงหลบแล้วตูครับล็อกอีกทีนึงแทงต่ออ่านสวยแล้วเปิดขึ้นกลับมาจะให้พลไม่ได้ครับจังหวะแรกแล้วจังหวะสองปล่อยหยอกข้างเอาลูกทุ่มเท่านั้นครับ ทุ่มย้อนกลับมา แล้วจังหวะนี้ปั๊มที่บอลโอ้โหแปะดูครับความแข็งแรงล็อกหลบได้ลอดขามาแล้วฝ่าจนได้ครับแม่จังหวะนี้ จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงขอโทษกันด้วยครับ อ่าแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านอีสามแดงสิบสี่ครับอยู่ที่บอลนี่เป็นแป๊ะครับ อ่าแล้วมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้จะทำได้ดีขนาดไหนครับแป๊ะยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห กะให้ฮุกลงมาแต่ว่าบอลมันสูงไปนิดเดียวครับ จะขอเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับของอีสามแดงสิบสี่ครับเบียร์ ให้สัญญาณมาที่ข้างสนามใครจะลงครับ จะจะเอาเชฟหมีลงมาตอนนี้ เก่งทำกับข้าวครับนอกสนามครับ อ่ามาดูครับ สูงแค่แค่นี้ครับสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ เพื่อนตะโกนมาบอกจะสูงสูงแค่นี้อายุเยอะแล้วครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ ออกข้ามไปก่อนแล้วครับเป็นบอลพุ่งทางซ้ายของเสมหะครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนิวโอ้โห จ่ายบอลไม่ดีแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับเปิดโอ้โห งัดนี่ไปไหนครับแม่ดูครับคนละตากับเพื่อนเลยครับอู้แล้วหลบตรงมาสวยไป ขวามีครับไปทางซ้าย แล้วดีดทะลุช่องไม่ถึงหมูต้องเตะทิ้งครับแปะ นาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ พลหลบมาแล้วจังหวะนี้โอ้เพิ่งได้ยิงครั้งแรกครับลงมาครับพลครับ ลงมาในสนามนี่ยังไม่ได้มีโอกาสง้างยิงเลยครับนอกจากจังหวะเมื่อกี้ครับ โอ้โหอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอีสามสิบสี่ โอ้โหนี่ขึ้นลำบากจริงครับอีสามเพลงสิบสี่นี่ลงไปเน้นรับในแดนตัวเองครับตัวเตะทิ้งออกมา แล้วอ่านกระโดดดีทิ้งอ้นเก็บบอลยาวครับเสียบอลกลับมาไอ พักแล้วปั๊มเอาชนะมาได้ครับไอดีตามเส้นไปซ้ายสุดพ้นหนึ่งสองขึ้นมาแล้วยิงปั่นซ้ายก้อยลูกนี้ไม่ดีอีกแล้วครับ โอ้โหดูวันนี้บอลแถวสองของทางด้านเสมหะนี่ไม่คมเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็ป่านกหวีดยาวหมดเวลาครับเดี๋ยว